คลิปนี้NATTILiiiและ BIT เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ แวะเติมพลังแล้วว้าไปกันเลย ถึงแล้วค่ะ วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก เราไปดูกันเลยค่ะ ขอบคุณเพจกันพายิบไปนะคะ ที่ทำให้NATTILiiiและ BIT ได้มาเจอที่แห่งนี้ค่ะ อุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศวรนะคะ ก็จะอยู่ที่ทางเข้าชมวังพญานาคเลย นี่ค่ะ เข้ามาก็จะสวยงามแบบขนลุกมากๆ ที่นี่นะคะเป็นมูลนิธิวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชราชาค่ะ ก็จะมีพญานาคแบบสุดปังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมวังพญานาคกันเลยค่ะก้าวแรกที่เข้ามานะคะ ก็จะเห็นความเป็นประกายวิบวับแบบนี้เลยค่ะ คือเหมือนแบบเขาตั้งใจทำให้เหมือนกับเกล็ดของพญานาคนะคะ แล้วก็ที่นี่มีพญานาคเป็นแบบร้อยร้อยพันพันตัวเลยค่ะ ก็หรือจะเรียกเป็นองค์ดีนะก็ถ้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดเรียกผิด แต่จะบอกว่าขนลุกมากจริงๆค่ะ แล้วก็จะมีพระองค์ใหญ่นะคะ อยู่ตรงกลางข้างในถ้ำบาดาลเลย ก็เราก็สัก